สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแบทในช่วงแรกค่ะของมือวันที่สิบเจ็ดนะคะเดือนมกราคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่วัดป่าอุดรเด้อค่ะพี่น้องค่ะต่องวดรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะแนวทางของปู่ค่ะพี่น้องเขาชุดนี้นะคะพี่น้องคะเขาชุดนี้นะคะปูแล้ววงกลมให้พร้อมนะคะชุดนี้เข้าศูนย์สองพี่น้องตัดเลนศูนย์สองนะคะพี่น้องคะเอามื้อนี้พี่น้องปูแล้วมีแนวทางมาฝากแล้วสำหรับมือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ค่ะแนวทางสิได้มาเป็นตัวใดพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆปูค่ะกำนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู
โอ้เป็นยังไงมีเอฟซีเพิ่นให้เฮบ่น้อเนาะ
โอ้คักอยู่ดีนะคะปู
อืม
อันของปูเนี่ยไหมคะที่ต่องวดศูนย์หกสองกับหนึ่งเจ็ดถ้ารวมโตหาหาโตใส่กันนี่มันสิได้ทั้งบนทั้งล่างนี่ค่ะปูทั้งศูนย์สองทั้งเจ็ดสองบุดิ
นั่นล่ะงวดงวดก่อนก็คือกันตัวหกห้าศูนย์เห็นบ่
ค่ะ
งวดก่อนๆแหม
ค่ะ
ผู้ก็ให้ตั้งแต่ต่องวดจังซี่ล่ะ
ค่ะ
บ่มีคนตามให้หยังว่ามันโดนโพดคนก็เลยนั่นนะ
ค่ะปูค่ะ
อืม
ค่ะ
เราขึ้นใน เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนำก็ได้ตัวอันนั้นก็ดีเพราะว่ามันก็นี่ล่ะมันก็อยู่กับดวงไผมันนี่ก็ละปู่ก็บอกว่าคันสิมีแนวเฮ็ดแนวสร้างใส่วัดเพิ่นให้ก็ยังว่า
ค่ะ
แต่ว่าแล้วแต่ดวงผู้ใดเขียวได้จังซี่นะ
ค่ะ
บัดนี้ผู้จังนึงก็ โอ้ของเล่าของปู่เขาดีตามของปู่นี่ละเพิ่นว่าตามก็ได้ซุมื้อบัดนี้ ก็เจ้าตามก็ได้
โอ้ แม่นค่ะเดินเขาเจ้ามันใส่อันเพื่อนบ้านข้ามโขงพุ่นล่ะครับปู่เพิ่นมันใส่พุ่นล่ะ
เออพระเจ้าวันได้เงินซุมื้อบัดนี้อันในมื้อละสิบบาทยี่สิบบาทมันก็ยังใครอยู่ได้ซุมื้อบัดนี้อืม
มันจังเขา แม่นค่ะปู่บ่ได้ท่าโดนเนาะค่ะปู่
เออมันเข้าพร้อมบัดนี้อืม
ค่ะ
ล่ะพระเจ้าก็เลยได้กันว่าขันน้ำมนต์ก็มาออกแล้วออกอีกใครตัวมันบ่มามื้อนี้อีก
ค่ะปู่
กันแม่นมาเป็นศูนย์นี่สามตัวโต๊ดลวดแล้ว
โอ้แม่นตัวล่ะเนาะค่ะปู่ คันน้ำมนต์นี่
ว้าย
ค่ะ
ลงสองหวดกับเข้าสองหวดเนาะอันมันคำโค้งเนาะ
ค่ะ
มาเข้าทั้งศูนย์หกมาเข้าทั้งเงินหกเจ็ดตนหกเก้าเนาะ
ค่ะ
เมื่อแรกก็เข้าหกเก้ามือรุ่นมากกับว่าเข้า อัน ศูนย์หกบ่
ค่ะปู่
ศูนย์หกศูนย์ไหมศูนย์หกศูนย์ไหม
ค่ะ โอ้
อืม
แปดศูนย์หกศูนย์วันนั้น ค่ะ
อืม เขาทั้งสองมือแล้วผู้บอกก็ตำ
ค่ะ
ใครตัวบ่มารัฐบาลอีกมือนี้อันคันแม่นเป็นสองนี่โอ้ยสามตัวแตกยิงแล้วคันน้ำมนต์น่ะ
<laughs> หยาเลยล่ะค่ะปู่
โอ้ยนี่มันเป็น เป็นศูนย์ซะโอ้ยเป็นสองซะบ่นะโอ้
ค่ะ
เสียดายอยู่
ค่ะ
อืม เก้าเจ็ดมาพอแห้งแล้วเจ็ดเก้ามาพอแห้งแล้วเออขาดศูนย์ไหม
ขาดสองสนอครับปู่
เออแค่ว่ากันศูนย์เพิ่นบ่มานะขาดศูนย์ไหมสองมาแทน
เออ ค่ะ แม่นค่ะปู่ เอางวดต่องวดนี่แหละค่ะปู่บัดเนี่ย
แต่ก็บ่เป็นหยังหรอก แต่ว่างวดก็สิตามตัวนี้ละตัวผู้นั่งรถคันไหนออกคันนั้นนี่ละ
เออค่ะ
อืม เขาผู้นั่งรถคันไหนก็ออกคันนั้นละ
ค่ะ
แปดห้าห้านี่ละ
ค่ะปู่ แปดแปดห้าห้านะคะปู่
ก็แปดห้า
ค่ะ
อันเป็นตัวนั่นมาอีกก็เอาอีกจักคู่นั่นนั่นว่าคู่เดียวแปดห้าเจ็ดไปน้ำจักคู่
แปดห้าเจ็ดติค่ะปู่
อืม ไปจักสองคู่
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าให้จะโดนหลายคนผู้โดยมาคนอยากลืมนะผู้ให้ไว้ <laughs> มันก็ออกมาอยู่ดีวันนี้ก็เลย
ค่ะ
เพราะว่าผู้ก็บ่ถ้าให้ไว้แล้วก็พูดแล้วรอมือสิออกคนแล้วยังสิให้วันสบานมานี่ก็คนก็ลืมตัวบัดนี้
ค่ะปู่แม่นอยู่ดอกค่ะปู่มันโดดเนาะค่ะปู่สิบกว่ามื้อ
เออ ว้ายมันเครื่องเดือนพุ่นเนาะตัวสิได้รัฐบาลเทื่อนึงไหม
ค่ะ
เลื่อนบ้านกัน มือเว้นมือมือเว้นมืออยู่เว้ย
ค่ะ
เจ้าก็เอาทั้งนั้นแล้วเออ
ค่ะ
ผู้ให้ไปตัวใดก็เจ้าก็ได้ ค่ากับเขาวค่ากับน้ำไปสู่มือบัดนี้
แม่นค่ะปู่
ได้ห้าบาทสิบบาทมันก็ยังไข่อยู่ก็นั่นบัดนี้
ค่ะ
ว้ายติดตามแต่ปู่ผู้เดียวล่ะโทรมามื้อใดว่าซั่นโทรศัพท์ก็เลย
ค่ะ
ตามผู้อื่นก็บ่ได้นำว่าซั่นว่าตามปู่นี่ล่ะหน่อยปู่มีอะไรเท่าสั่งว่าซั่นดอก
ค่ะ
บ่ได้หลายแล้วปู่ว่าซั่นว่าเออได้เท่าใดก็ดีหมดละซั่นดอก
ค่ะ
ว่าแต่มันได้ว่าแต่บ่เสียซั่นดอก
ค่ะ
ตามเพียนบ้านอันนี้ก็เป็นรัฐบาลเด้อให้ไว้รัฐบาล
ค่ะปู่
ก็ที่อาจมันต้องได้เออ นี่แหละปกติมี
ค่ะ
นี่แหละเพราะเพราะว่าผู้เลขถูกกับว่าท่านจุดเลขฝันกับว่าท่านฝันเนาะ
ค่ะปู่
อืมมันก็บ่ออกแรงนี่ก็ผู้ใดใดนำก็ดีใจนำ ทุกผู้ทุกคนล่ะ
ค่ะ
คนใดใครเพิ่นมีกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินนำเอานี่ก็เลย อืม เพราะว่าของผู้นี่ก็ทั้ง เปลี่ยนบ้านทั้งลาวทั้งรัฐบาลก็ พอมีเหตุเอาสารเทวัดเพิ่นก็ให้เขา เลขถูกใครตัวผู้ว่านั่นเราก็นำเอาให้เพิ่นเบิ่งก็นำไปตัว สามเจ็ดสองเต็มๆเลยว่าตัวเว้ยผู้
ค่ะ
มันบ่ได้เอา ส่งให้มือออกตัวล่ะ
ค่ะ
เห็นอยู่ตัวสามเจ็ดสอง
ค่ะปู่คะ
ตัดเย็นไทยเป๊ะเลยล่ะเจ็ด สองเต็มๆเลยล่ะ
ค่ะ
ก็ก็ขันน้ำมนต์หมดแล้ว
ค่ะปู่
<laughs> เลขธูปขอจากปู่จากยาง
ค่ะ
ขึ้นในเพิ่นเบิ่งน้ำไปตัวเห็นอยู่ผู้เลขธูปผู้มื้อนั้นก็เลยผู้เพิ่นบ่ได้บอกว่าไปสองวันที่เนาะ
ค่ะ
มันเป็นนั่นก็เลยปู่ก็เลยว่าไปเล่าก่อนคันเป็นนั่นก็ดวงมีก็จ้องใช้รัฐบาลจังซี่นะ
ค่ะ
ผู้ติดตามผู้นั้นผู้จังไล่ผู้ก็ส่งให้หลายเด้ พุ่มเขาเจ้าไล่มานั่นผู้ก็ส่งให้เลขธูปตัวนี้สามเจ็ดสองนี่วันต่อไปผู้ก็บอกว่า
ค่ะ
คันว่าเขาเล่าก็ไปรัฐบาลน้ำเด้อผู้ก็บอกอยู่เห็นบ่มารัฐบาลเลยเห็นบ่
ค่ะ
สามเจ็ดสอง แต่ว่ามันก็มามาสามตัวหรอกว่าก็มาสองตัวมันก็เต็มเต็มยุคเจ็ดสองไม่ได้กำยากคนละ
ค่ะ
เม็ดเดียวห้อมหน้าเลขธูปอะ เลขขอจากพุ่มปูพุ่มยานี่ละเพิ่นให้เออ
ค่ะ
แต่ว่าเบิ่งกันมาแต่มื้ออื่นก็สิอาจสิมีเลขเปลี่ยนบ้านฮะแต่สิขอเลขธูปอยู่
ค่ะปู่ได้ค่ะ
แต่ว่าขอดอกใดก็ได้ดอกนั่นนะ
ค่ะ
อืมเพิ่นก็ให้ดอกนั้นอยู่นี่ก็เลยทั้งเลขฝันประกอบนำแน่เนาะ
ค่ะปู่
อืมก็เข้าอยู่ เอาดีใจนำ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานเด้อผู้ใดรางวัลที่หนึ่งหมู่นั่นล่ะ
ค่ะ
ผู้เป็นเศรษฐีใหม่หมู่นั่นล่ะเออดีใจนำสุผู้สุคนเด้อ เพราะว่า เครื่องเดียนก็ดีมีเกียรติเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นรถเนาะ
ค่ะปู่
มันก็เพราะว่ามันมีอัน ของรัฐบาลก็มีลอตเตอรี่เออน่าจะ เขาซื้อแต่ไทยก็โอ้ยเอาเลขปู อุดรกันนะว่านั่นเจ็ดสองนี่แหละว่าซั่นมาเทียมันมาดวงมีก็เขาหกตัวกันในรางวัลที่หนึ่งยุ่นแล้ว
ค่ะปู่
เลขถูกตรงๆเลยเออ
ค่ะ
เอาผู้ที่อวยพรให้เด้อใครได้เวลาบ่ล่ะ
ได้เวลาค่ะปู่ค่ะ
เอาให้มีโชคมีหมันวันที่หยังบ่นี่
หนึ่งกุมภาพันธ์ค่ะ
หนึ่งกุมภาพันธ์มีโชคมีหมันทั้ง เอฟ ซี มินสุขสุขคนเด้อ
ค่ะปู่
ร่ำรวยได้จับเงินแสนเงินล้านสุขสุขคน ติดตามก็ผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ถึงรางวัลที่หนึ่งรถหกตัวสามตัวท้ายรถ
ค่ะ
ให้เฮงๆปังๆ
ค่ะปู่
เอาโชคโชคมันหมานเฮงๆปังๆเออตามผู้คืออวยพรให้เนี่ยละ
ค่ะปู่ค่ะ
ให้ถึงรางวัลที่หนึ่งทุกผู้ทุกคนเนอะ
ค่ะ
เนาะเจริญพร
กราบนมัสการค่ะปู่สาธุค่ะขอบคุณค่ะ สรุปแนวทางถ่ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องคะมื้อนี้ปู่มีแนวทางต่องวดรัฐบาลไทยนะคะ หลังจากประกาศผลนะคะพี่น้องคะแนวทางของปู่แล้วกับเขาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ต่องวดนะคะพี่น้องคะแนวทางของปู่ได้แปดห้าห้าแล้วก็แปดห้าเจ็ดนะคะพี่น้องคะแปดห้าห้ากับแปดห้าเจ็ดอันนี้คือแนวทางของปู่ค่ะอ่า งวดมือวันที่สิบเจ็ด นะคะอันนี้ปูแล้วปล่อยตองหวดคือจังมือนี่แหละพี่น้องคะออกปุ๊บปูแล้วปล่อยตองหวดปั๊บนะพี่น้องคะก็เลยเขาชุดนี้เขามาเป็นศูนย์สองนะคะพี่น้องคะเขามาเป็นศูนย์สองนะคะพี่น้องเอาพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะแนวทางของปูเนี่ยมือวันศุกร์ที่ผ่านมานี่ก็เขาหนึ่งสี่สี่หนึ่งที่ค่ะพี่น้องคะสำหรับขามโค้งเนาะมื้อนี้ก็มาเขารัฐบาลไทยอีกค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยต่องวดของมือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พี่น้องอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอ เพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสาร แนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะ พี่น้องแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะทั้งหมดทั้งมวลมันนี้มีเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ พี่น้องและก็จะได้ขอตัวลาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ ไว้พอกันใหม่กับแพทย์ในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี